สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงเทคนิค F2L นะครับผมที่ทุกคนควรจะรู้นะครับผมเป็นเทคนิคประมาณ Advanced F2L ระดับหนึ่งนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครยังไม่เคยดู F2L นะครับผมจะมีคลิปอธิบายอย่างง่ายนะครับผมให้เข้าใจนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ กดที่มุมขวาได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ส่วนใครที่เข้าใจ F2L แล้วเล่น F2L เป็นแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะครับ แต่ผมขออธิบายนิดนึงนะครับ Advanced F2L ในที่นี้นะครับผม ก็คือ F2L ที่ผ่านการ Optimize หรือทำการเพิ่มประสิทธิภาพในแต่ละด้านมานะครับ ซึ่งแต่ละสูตรก็อาจจะเพิ่มในด้านด้านหนึ่งมายกตัวอย่างเช่นทำให้ move น้อยลงนะครับ หรืออาจจะทำให้มันหมุนง่ายขึ้น แต่ move ไม่ได้น้อยลงอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็คือมันเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับ F2L กรณีต่างๆ นั่นเองนะครับผม โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่า F2L ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับผมมีกรณีไหนบ้างนะครับ และอย่างที่บอกครับเราไม่ควรเลือกใช้มันทุกครั้งนะครับที่เราเจอ เพราะว่าบางทีเราเล่นปกติมันก็เร็วอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือดูตามความเหมาะสมนะครับว่าณสภาพตอนนั้นมือเราอยู่ในท่าไหนนะครับ และลูกเราอยู่ในด้านไหน พร้อมที่จะเล่นกรณีนั้นด้วยวิธีไหนครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผมขอเริ่มจากวิธีการเก็บคู่ F2L โดยไม่ต้องพลิกลูกนะครับผมก็โดยปกติถ้าเกิดเราเจอ F2L คู่นี้นะครับ อยู่อย่างนี้นะ แล้วสล็อตมันอยู่ด้านหลังนะครับ เราก็มักจะพลิกลูกนะครับ แล้วก็ R U2 R prime อะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าเลื่อนมาแล้วค่อยเก็บก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราเจอด้านนี้นะครับ เรามีวิธีง่ายกว่านั้นก็คือ R2 ครับ แต่ว่า R2 แบบ prime นะครับ หมุนลงนะครับ แล้วก็ F นะครับ เพื่อประกบเห็นไหมครับ แล้วเราก็จะเลื่อนนะครับ เพื่อหลบแล้วก็เก็บอันเนี้ยกลับไปนะครับ แล้วก็ F prime แล้วก็ R ครับ โอเคครับ โอเคครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงการเก็บ F2L ในอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเกิดคู่นี้ครับ จากเมื่อกี้กรณีที่ผ่านไปก็คือมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้ามันอยู่ด้านหลังเลย พร้อมแบบพร้อมใส่นะครับ ก็อาจจะบอกว่าพลิกลูกแล้วเก็บได้ครับ ไม่ผิดครับ หรือว่าพลิกลูกแล้วเก็บอย่างนี้ ก็คือตัวพื้นฐานนะครับ แต่ว่าผมก็จะแนะนำว่าไม่จำเป็นครับ ถ้าเกิดเราอยู่ด้านนี้นะครับ เราสามารถทำนี้ได้นะครับ เรากด2แถวนี้ลงมานะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ เอานี้นะครับ คู่ F2L เนี้ยไปต่อกับบล็อกนี้นะครับ ก็คือ U prime นะครับ แล้วก็เราจะพยายามหลบแล้วเก็บ edge กลับไปครับ ดันไงอย่างนี้ครับ อีกทีนะครับ ก็กด2แถวลงนะครับ U prime ประกบ เสร็จแล้วหลบเก็บ edge กลับครับ ดันแถวกลางครับ ต่อมานะครับคือ F2L แบบนี้นะครับ ก็คือแบบที่ Edge เนี่ยครับคือข้างบนติดสีเดียวกันนะครับ แล้วก็ Edge นะครับติดอยู่ฝั่งเดียวกับสีขาวนะครับผมก็วิธีมาตรฐานที่เราจะเล่นกันโดยปกติคือเลื่อนมาตรงที่ช่องว่างนะครับ แล้วก็ดันขึ้นนะครับ ปัด corner หนีออกนะครับ แล้วก็ดันลงกลับมานะครับ เพื่อให้มันเกิดคู่แยกนะครับ แล้วเราก็เอากลับมาเก็บ แต่ก็จะเห็นว่าเห็นไหมครับผมต้องพลิกลูกนะครับ ทีนี้นะครับ วิธีการนะครับง่ายมากนะครับ อันนี้จุดประสงค์ก็คือเราไม่สนใจ ผมจะสอน 2 วิธีการหมุน 2 สูตรนะครับ สูตรนี้นะครับจะพูดถึงสูตรเพื่อไม่ได้หวังจุดประสงค์อะไรก็คือ edge เป็นยังไงก็ไม่ได้สนใจนะครับ โอเค งั้นเราก็จะหมุนนี้นะครับผม หมุน F ก่อนนะครับ แล้วก็ U R U prime R prime F prime กลับไปเพื่อให้เกิดคู่นี้ขึ้นมาครับ แล้วก็เก็บครับ โอเคนะครับ ทีนี้ อันนี้ก็แบบเดียวกันครับ แต่ว่าผมจะมีจุดประสงค์อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดผมต้องการให้ edge ทุกอย่างเนี่ยครับ มันพลิกขึ้นมาหรือก็คือถ้ามันอยู่3นี้แล้ว ผมอยากให้ edge มันอยู่แบบเดิม หรือก็คือข้างบนจะเป็นกากบาทขึ้นมานะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายๆเหมือนกันครับ ก็คือให้เราดัน M prime มันขึ้นไปหรือดันแถวกลางขึ้นนะครับ แล้วมองเห็นไหมครับ มองว่าคู่นี้ปกติเล่นไงนะครับ ปกติเราบอกว่าเลื่อนมาอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็คือมันเป็นคู่แยกสีต้องทำให้มันแยกกันถูกไหมครับ ก็ต้องให้ corner นะครับ อันนี้มาอยู่ตรงนี้ เราก็จะดัน edge ออกนะครับ แล้วก็เลื่อน corner มาทางนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็แทนที่ผมจะเอาลงอย่างนี้นะครับ ผมก็จะเอาลง2แถว ก็ได้คู่นี้มา แล้วก็เก็บครับนี่นะครับ ก็จะเป็น2สูตรที่จุดประสงค์ต่างกันนะครับ แต่เป็น F2L คู่แบบเดียวกันนะครับผม อันนี้ขอทำให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้ก็อีกรอบนะครับ ดันแถวกลางนะครับ แล้วก็เล่นคู่นี้แบบนี้นะครับ เลื่อนนะครับ เดี๋ยวลบ edge แล้วเลื่อน corner มานะครับ แต่ตรงนี้เราจะไม่ลงแถวเดียว เราลง2แถวเลย แล้วก็เก็บ F2L ครับสำหรับกรณีนี้นะครับ ก็เป็นกรณีหนึ่งที่ผมคิดว่าโดยปกติวิธีการเล่นโดยปกติมันก็ง่ายอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้ก็อาจจะทำให้มันมีความง่ายขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดใครที่หมุน F ถนัดก็จะบอกว่าสูตรนี้เร็วกว่านะครับ และมัน move น้อยกว่าด้วยนะครับ โอเค งั้นเรามาดูกันนะครับ มันคือคู่เขียวแดงที่เป็นคู่ด้านหลังอย่างนี้นะครับ กับ edge ที่นี่นะครับ เห็นไหมครับ สีเขียวจะหันออกมาในทางเดียวกันอย่างนี้นะครับ ก็เขียวอยู่นี่ อันนี้ก็จะหันออกมาทางนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็วิธีการเล่นโดยปกตินะครับ ก็อาจจะเล่นอย่างนี้นะครับ เลื่อนเพื่อเห็นไหมครับ ถ้าเราดันนี้ทีนึงก็จะเกิดคู่แยก เราแค่หลบมันทีนึงครับ แล้วเก็บนี้กลับไป แล้วก็ค่อยกลับไปใส่คู่นี้จากด้านหลังแทนนะครับ นั่นก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือเลื่อนนี้มานะครับ เลื่อน edge มาอยู่ตรงนี้ กดลงประกบคู่ F2L ดันขึ้นแล้วค่อยเก็บครับ แต่นั่นคือวิธีมาตรฐานครับ ทีนี้วิธีนี้นะครับจะเป็นวิธีที่เร็วมากๆเลยนะครับ ก็คือแทนที่เราจะกดลงแล้วหลบนะครับเมื่อกี้ผมบอกต้องหลบใช่ไหมเราไม่ต้องหลบครับ เราประกบคู่มันไปเลยครับ อย่างนี้ครับ ดัน F prime นะครับ เห็นไหมแล้วเราก็เลื่อนเข้าไปตรงที่สล็อตที่มันพร้อมรออยู่แล้วครับ แค่นี้เลยครับ อีกทีนะครับ ก็หมุนนี้นะครับ หมุน นี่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 ครับผม เสร็จแล้ว กรณีถัดมานะครับ เป็นกรณีที่ผมใช้ทุกครั้งนะครับ ถ้าผมเจอแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ผมว่าหมุนคล่องตัวมากๆเลยนะครับ แล้วก็ดีมากๆ move ก็น้อยด้วยนะครับ ก็คือกรณีที่เรามี F2L ที่มันประกบกันเป็นคู่อย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่มันอยู่ในสล็อตที่ไม่ถูกต้องนะครับ และสล็อตที่มันควรจะอยู่นะครับ อยู่ด้านหลังด้วยครับ อย่างนี้นะครับ โดยที่สีขาวชี้ออกข้างบนนะครับ โอเค งั้นวิธีการเล่นก็อาจจะบอกว่า งั้นก็ F ไปทีดึงได้ไหมครับ แล้วก็เนี่ยแล้วก็เลื่อนเก็บ ก็ได้ แล้วก็ F prime กลับได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะเปลือง move นะครับ วิธีการนั้นนะครับ เราจะจัดการมันนิดนึง วิธีแนวคิดเมื่อกี้ถูกแล้วครับ แต่เราจะ R prime ลงมาก็คือเอาช่องนี้มารอรับเลยครับ แล้วก็ F ครับ เลื่อนไปประกบครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราแค่แก้นี้กลับนะครับ ก็ F prime แล้วก็ R ครับ เสร็จแล้วครับสำหรับคู่นี้นะครับ ก็เป็นคู่ที่หลายคนก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะครับ ผมก็อย่างผมเองผมก็ไม่ชอบนะครับ เวลาจะเล่นคู่นี้ แต่ถ้าเกิดมันหันด้านนี้เจอนะครับ ก็คือปกติเวลาเราจะเล่นคู่นี้นะครับ เราก็อาจจะเล่นจากด้านนี้ได้นะครับ ซึ่งวิธีที่ผมเล่นโดยปกติก็จะเล่นจากด้านนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ ไม่ก็ด้านหลังนะครับ แต่ถ้าผมเจอจากด้านนี้นะครับ วิธีการแก้ก็จริงๆแล้วก็ง่ายมากเลยนะครับ ก็หมุน F นะครับ แล้วก็ U ดัน R ขึ้นมาให้มันประกบนะครับ แล้วก็ U prime R prime ครับ เห็นไหมครับ ก็จะประกบเสร็จแล้ว เราก็แค่ F prime แล้วก็เก็บครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ง่ายมากๆสำหรับคู่นี้นั่นเองครับ ต่อมานะครับ เป็นกรณีที่คู่ปกติก็ถือว่าเล่นง่ายอยู่แล้วนะครับ ก็คือกรณีนี้นะครับ สังเกตว่ามันคือ F2L อันนี้นะครับ เราก็แค่มันเป็นสีอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องแค่ให้ edge ตัวนี้ครับ ย้ายมาอยู่ติดกับ corner ฝั่งนี้นะครับ งั้นโดยปกติเราก็มักจะเล่นโดยการอย่างนี้ครับ เลื่อนหลบไปแล้วก็หลบ corner เอานี้เลื่อนไปประกบนะครับ แล้วก็กดลงมานะครับ แล้วค่อยเลื่อนกลับมาใส่นะครับ อันนี้คือปกติเราก็เล่นกันอย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดมันอยู่ในสถานการณ์ที่มันไปอยู่ด้านหลังอย่างนี้ครับ คู่นี้มันอยู่ด้านหลัง แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีที่ว่างด้วยนะครับ หรือก็คือเหลือสล็อตสุดท้ายอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เราก็สามารถเล่นอย่างนี้ได้นะครับ ก็จะเล่นคล้ายๆเดิมนะครับ แต่ว่าเราจะขึ้นมาครับทั้ง2แถวนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ U2 นะครับ เสร็จแล้วก็จะเห็นว่าเนี่ยครับ สีอันนี้กับอันนี้จะสามารถประกบกันได้เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมแล้วเราก็ U prime นะครับ เพื่อไปประกบกับสีขาวนะครับ แล้วก็ R2 U prime เอานี้กลับมานะครับ R prime นะครับ อีกทีนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ก็เลื่อนนี้ขึ้นไปก่อนนะครับ U2 นะครับ เพื่อให้อันนี้มารอรับ corner นะครับ เราก็ประกบ corner ขึ้นไป ครับ ตามนี้เลยครับ ครับ ต่อไปจะเป็นกรณีที่ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าพิสดารมากมายนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นเทคนิคที่ทุกคนมองข้ามกันนะครับ โอเคครับ เทคนิคนั้นมีชื่อว่า keyhole นะครับ และไม่ได้จำเป็นต้องเล่นแบบนี้อย่างเดียวนะครับ ผมจะใช้ keyhole ในการช่วยแก้ปัญหา F2L ให้มันง่ายขึ้นอย่างมากนะครับ ยกตัวอย่างนี้นะครับ ถ้าผมมี corner นี้นะครับ กับ edge อยู่อย่างนี้นะครับ ก็ทุกคนก็จะบอกว่า อ้าว งั้นก็พลิกมา แล้วก็ดันขึ้น ปัด 2 ที ดันลง เนี่ยครับ เกิดคู่แยกใช่ไหมเก็บได้ครับ แต่ปัญหาคืออะไรครับ ปัญหาแรกคือพลิกลูกครับ ปัญหาที่ 2 คือ move เยอะครับ โอเคครับ ถัดมาก็บอกว่า อ้าว งั้นไม่พลิกลูกก็ได้ครับ งั้นก็ U2 ไป แล้วก็ให้สีแดงเนี้ยไปประกบกันอย่างนี้นะครับ ก็ได้ครับ แต่ว่าถ้ามันอยู่ในตำแหน่งนี้ แล้วเราบังเอิญว่าตรงเนี้ยมันว่างนะครับ เราสามารถใช้ตรงนี้เป็นประโยชน์ได้นะครับ โดยเราก็เลื่อนมาเก็บแค่ corner นะครับ เลื่อน D มานะครับ แล้วก็ทำแบบ beginner เลยครับ beginner เก็บไงครับ ก็ขึ้นซ้ายลงนะครับ แล้วก็ D prime กลับไป เห็นไหมครับ ก็อันนี้เป็นเทคนิคที่หลายๆคนมองข้ามอย่างมากเลยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมนะครับ ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันง่ายมากๆเลยนะครับ ก็ D เก็บ D prime ครับ เห็นไหมครับ คู่นี้กลายเป็นว่าง่ายไปเลยนะครับ แต่แน่นอนครับ ข้อแม้ของมันก็คือตรงเนี้ยต้องว่างนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมีอีกอย่างหนึ่งให้ดูนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ถ้าเราเจออย่างนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นแบบว่าedge อยู่นี่ corner ใส่ไปแล้ว ตรงนี้ว่างนะครับ หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ถ้าตรงนี้ว่างนะครับ เราก็เลื่อนมาก่อน แล้วก็เก็บแค่ edge ลงไปนะครับเอากลับอย่างนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมอันนี้จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้น keyhole ก็จะเป็นประโยชน์หนึ่งที่ดีนะครับ ถัดมานะครับ จะเป็นกรณีที่ถ้าเล่นปกตินะครับ จะใช้ move เยอะมากนะครับ แต่ถ้าเรารู้อันนี้จะใช้เพียงแค่ 5 move นะครับ ก็มันก็คือคู่นี้นะครับ คู่เขียวแดงนะครับ ที่สีขาวนะครับหันออกข้างบนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ edge จะติดอยู่ในช่องที่ตรงข้ามกับมันอย่างนี้นะครับ โดยที่สีก็อยู่ตรงข้ามอย่างนี้นะครับ วิธีการนะครับก็คือเราจะสามารถเล่นได้ง่ายๆก็ R2 นะครับ แล้วก็แถวใหญ่นะสองแถวนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ มันจะเกิดการประกบกัน แล้วก็ R2 แล้วก็เลื่อนกลับมา R2 กลับไปครับ เห็นไหมครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ คู่นี้จะเป็นคู่ที่ง่ายมาก แต่ของแถมนะครับ เราก็จะเห็นอีกคู่หนึ่งในทันทีนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราเจอคู่นี้นะครับ มองคู่นี้นะครับ มี corner เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มี edge อยู่อย่างนี้นะครับ edge อยู่ในช่องตรงข้าม โดยที่สีก็อยู่ตรงข้ามนะครับ วิธีการแก้ก็คืออย่างนี้ครับ เลื่อนมาก่อนนะครับ เลื่อนมาให้อยู่ด้านสีน้ำเงินก่อนนะครับ ด้านเดียวกันก่อน แล้วก็ใช้ประโยชน์ที่ตรงนี้ครับ เป็นช่องว่างนะครับ เป็นที่ว่างเราก็จะ U prime นะครับ U เล็ก prime นะครับ แล้วก็เลื่อนมันครับ แล้วก็ U กลับมา U เล็กกลับมานะครับ แล้วก็ค่อย R2 เอา cross กลับมานั่นเองครับ เมื่อกี้นี้นะครับผมได้พูดถึงเคสที่ corner นะครับ แก้แล้วนะครับ เหลือแต่ edge ที่ต้องเอามาใส่โดยที่ edge อยู่ในช่องตรงข้ามอย่างนี้นะครับ และสีของมันครับก็ตรงข้ามกับแกนนะครับผม ทีนี้ครับผมจะพูดถึงในกรณีคล้ายๆกันก็คือ corner แก้แล้วเหมือนกันครับ แต่ edge ก็อยู่ในช่องตรงข้าม แค่สีมันไม่ได้ตรงข้ามกับแกนแล้วครับ หรือพูดง่ายๆก็คือพลิกนะครับ edge มันพลิกแต่เทียบจากนี้นะครับ โอเคครับ งั้นหลายๆคนก็จะบอกว่าโอ้เคสนี้มันเป็นเคสที่ไม่ดีเลย งั้นผมขอเล่นคู่อื่นก่อนได้ไหม ได้ครับ แต่ถ้าเกิดมันมีความจำเป็นที่จะต้องเล่นคู่นี้ก่อน เพื่อแบบว่ามองล่วงหน้าอะไรอย่างนี้ครับ อาจจะแบบว่ามองล่วงหน้ามาแล้วว่าเออถ้าเล่นคู่นี้ก่อนจะเห็นคู่อื่นไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับ หรืออาจจะมีเหตุผลอื่นๆ แบบว่าอยากจะเล่นคู่นี้ก่อนนะครับ วิธีการก็คือผมก็จะใช้หลักการของ keyhole นะครับในการช่วยแก้นะครับ แต่คำถามก็คืออ้าวเดี๋ยวนะแล้ว keyhole มันจะทำยังไงในเมื่อ ถ้า keyhole มันต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ข้างบนถูกไหมครับก็คือไม่ edge ก็ corner แต่ก็จะเห็นว่า corner มันอยู่แล้วงั้นผมจะให้ edge อยู่ข้างบนนะครับ แต่ถ้าผมเอา edge ขึ้นมาข้างบน อย่างนี้ก็คือแค่ดันมันออกมาอย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็เล่นปกติดีกว่ามั้งถ้าผมจะทำอย่างนั้นนะครับงั้นสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะยืมมันครับ ยืมพื้นที่เราไม่เอาขึ้นมาอยู่ข้างบนจริง เราแค่ขอให้มันอยู่ข้างบนแป๊บหนึ่งนะครับ งั้นวิธีการก็คือเราก็แค่ดันมันลงมาครับดันอันนี้ลงไปนะครับ เพื่อให้เนี้ยขึ้นมานะครับ ดันลงไปอย่างนี้ แล้วเราจะเห็นว่าตรงนี้ครับมันเป็นที่ว่างใช่ไหมงั้นผมจะขอยืมพื้นที่ตรงนี้นะครับ ดัน u เล็ก prime ไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เก็บแค่ edge ลงมานะครับ r u r prime เสร็จแล้วก็ดัน u เล็กกลับไปนะครับ แล้วก็ r ครับ เสร็จแล้วครับ เห็นไหมครับว่าง่ายมากนะครับ ก็ถ้าเกิดฝึกหมุนก็จะเป็นกรณีที่หมุนเร็วพอสมควรเหมือนกันนะครับ งั้นผมก็เลยมองว่ากรณีนี้เป็นกรณีหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมเทคนิค F2L ที่ผมรวบรวมมาในวันนี้นะครับ ก็เป็นตัวที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจและก็น่าลองไปปรับใช้ดูนะครับ โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้ที่ผมได้พูดไปก็เป็นเทคนิคที่ผมคิดว่า ไม่ได้จำเป็นต้องเล่นอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ หมายถึงว่าถ้าเจอ F2L กรณีนี้เราอาจจะเล่นสูตรมาตรฐาน หรือเล่นวิธีมาตรฐานที่มันดีอยู่แล้วก็ได้นะครับ ก็คือปรับตามความเหมาะสม ถ้าเกิดเราอยู่ในสถานการณ์ที่หันด้านนี้แล้วมันหมุนสูตรไหนไวกว่า ก็เลือกสูตรนั้นครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้นะครับผม ใครอยากดูคลิปอะไรก็ลองนำเสนอกันมาได้ในคอมเมนต์นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ